มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งนะครับ ที่บ่ได้ยอด แต่มันก็ยังบ่ค่ำดอก แต่ปกติเนี่ย จะเที่ยงแล้วเนี่ย มันต้องขายได้ละ สองสามพัน สามสี่พัน มื้อนี้ได้พันกว่าบาทนะครับ สำหรับผมนะ แต่คันอื่นอีกน่า น่าจะได้อยู่ น่าจะได้กว่าผมอยู่ บางทีไปบ่ถึงหม่องคนบ่กิน เราก็บ่ได้ขายนะครับ ก็สู้ไปล่ะ มันหยุดบ่ได้แล้ว ภาระก็หลาย เข้าใจถึงพ่อค้าแม่ค้าทุกคน บางทีลางมื้อมันก็ได้อะ ลางมื้อก็บ่ได้เลย แต่มันก็ถอยบ่ได้ไง ถ้าหยุดถ้าเลิก ลูกเมีย ภาระลูกน้องเนี่ยสิไปเฮ็ดอิหยัง โอ้ย สู้ไปแล้วครับ บางทีคนเขาลำบากเดือดร้อนกว่าเราก็ยังหลายอยู่ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ส่วนผมก็ต้องให้กำลังใจเจ้าของอะ สู้ๆนะครับ